เอามาแก้มึงหลับ
โอ้ย
เออดูที
โอ้ยดูเดียวเลย
เออเดียวเลย เอาเขาลงน้อยก็ได้
มันออกยาว
บัวไหลก็บ่ลง
มันกินเป็นร้อนเลย
มันกินก่อนเลยดอก
มันต้อง
มัน
มันคือว่าหรอวะ
บ่เสียที่นั่น
มันยังตื่นอยู่เป็นมันตีลง ตัวกลางวางกลาง เดี๋ยวมาหาตีเดี๋ยว
ยกแม่
ครับ พ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้ได้มาเฮ็ดอัฐิแม่ใหญ่พิมพ์ครับ มีพี่น้องลูกหลานมาหลายคนครับ มื้อนี้กำลังแก่หินอยู่ครับ พี่น้องลูกหลานที่ฮักแก่นกันมา ผู้บ่ทันมาก็มีครับ มื้อนี้มีรถทรายรถหยังมาส่งเพิ่นนะครับนี่ เฮ็ดอัฐิธาตุครับ ก่อเจดีย์ให้แม่ใหญ่พิมพ์ บ้านแม่ใหญ่พิมพ์ เฮือนแม่ใหญ่พิมพ์ครับ อยู่วัดเก่าขาม นี่ก็คือ 19 ธันวาคม 2567 ครับ คือจะพออยู่ครับ สอบทรายปูนหิน จะได้เฮ็ดที่อยู่วัดเก่าขามครับ มีลูกหลานทุกคนครับ มาเตรียมพร้อมครับ สถานที่เพิ่นไว้เจดีย์หรือว่าธาตุนั่นนะครับ บ้านเฮาเอิ้น ที่ก่อแท่นครับ ก่อแท่น เฮ็ดปูนที่หม่องใส่เจดีย์ธาตุว่าซั่นแหม แดงเพิ่นสิทำการ ลั่นดูก ลั่นดูกครับเป็นมื้อวันลั่นดูก มื้ออื่นนี่ก็คือสิแม่น
นี่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ทำพิธีทำบุญตักบาตรครับ
นี่บ่
ผู้ที่เสร็จพิธี
ลองมาเบิ่ง
แลงนี่ก็สิมี อาจจะมีนักร้องบ่จักมื้อแลง ตามประเพณีอีสานเฮาครับ
ก็แน่นอนละนั่นละ แม่มันติดกำแพงเลยเด้อ ติดกำแพงกำแพง
ได้มาเก็บภาพวิดีโอบันทึกวิดีโอครับ
สิบ่เฮ็ดแนวนี้นะบ่เฮ็ดแนวนี้ ตัวนี้มันสามผักเอาเฮ็ดสองผัก
ได้มาร่วมกิจกรรมนำเพิ่นได้ซอย ฮักแฮงแบ่งปัน ครับ มาร่วมทำกิจกรรมนำเพิ่นเพราะว่าเป็นก่อเจดีย์หรืออันใดละเฮ็ดแท่นเฮ็ดอันนี้ซะก่อน
เดี๋ยวกวาง รอยยี่
จะเสร็จสมบูรณ์ก็ในภายมื้อนี้ครับบัด ที่เพิ่นลั่นดูกหรืออิหยังทำพิธีมื้ออื่นนี่ ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้แม่ใหญ่พิมพ์ไชยสิงห์ครับ ได้ ผู้เพิ่นมรณะ ตั้งแต่วันที่13หรือ14นี่ล่ะ ที่แล้วมา
เดี๋ยวถ้าถามมันเอา
ยุติกัน บันทึกภาพสวัสดีครับ